สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้Oakerก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทย U18 นะครับสามารถเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซตนะครับวันนี้แอดมีความสุขมากๆครับเพื่อนๆโอ้โหบรรดาเด็กสูงของพวกเราเนี่ยทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับหลากหลายคนมากที่ทำผลงานได้โดดเด่นนะวันนี้ครับจะมีอะไรคุยหลังเกมกันบ้างนะครับมีอะไรเกิดขึ้นในเกมกันบ้างวันนี้Oakerจัดหนักจัดเต็มให้นะครับในเกมที่ U18 ของเราสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซตนะครับอ่ะมีอะไรมาคุยกันครับวันนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะอินโดนีเซียไปได้นะครับ 3-0 เซตใน U18 ทั้งคู่นะครับเพื่อนๆเนาะเกมวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่หลายคนนะครับจับตามองครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเราก็รู้ข่าวคราวกันอยู่แล้วแหละว่าทีม U18 ชุดนี้นะครับทางสมาคมวอลเลย์บอลของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะคัดเลือกเด็กที่มีส่วนสูงที่สูงเข้ามาร่วมทีมนะครับคือเราจัดคือชุดเด็กสูงเลยแหละเพื่อนๆแน่นอนว่าชุดนี้เป็นชุดแห่งอนาคตแน่นอนของทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งวันนี้ครับเราเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียนะครับซึ่งทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยพวกเขาก็เด็กเหมือนกันนะการลงมาเจอกับทีมชาติไทยแน่นอนว่าด้วยศักดิ์ศรีนะครับด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยความที่อายุเท่ากันเนี่ยอกเชื่อว่าทั้ง2ทีมเนี่ยไม่กลัวกันอยู่แล้วนะครับเกมนี้จึงจัดหนักจัดเต็มนะครับโดย basic พื้นฐานครับอกมองว่าทีมชาติไทยของเรายังดูดีกว่าเด็กของอินโดนีเซียอยู่ในระดับหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการรับบอลแรกการเข้าขารู้ใจการเล่นบอลสูตรความหลากหลายในการโจมตีนะครับทีมชาติไทยของเรายังดูเหนือกว่าเด็กของอินโดนีเซียอยู่ระดับหนึ่งนะในมุมมองของโอ๊กอยู่ประมาณนึงเลยแหละนะครับแต่พอเล่นกันจริงแล้วนะครับต้องบอกว่าในช่วงต้นเซตเนี่ยทางฝั่งของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยทำได้ดีทุกเซตเลยนะเซต1เซต2เซต3เนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากๆนะครับต้นเซตนะแต่พอขึ้นหลัก เลข2ขึ้นไปนะครับหลัก10เนี่ยเอาง่ายๆคือขึ้นหลักหน่วยมาแล้วเป็นหลัก10เนี่ยนะครับเลข2หลักขึ้นไปเนี่ยทีมชาติไทยจะเริ่มทิ้งในช่วงนั้นนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ปิดเกมชนะไปได้เซตแรกเนี่ย25-19 เซตที่2 25-16 ส่วนเซตที่3อินโดนีเซียมีฮึดให้เราเห็นกันเพื่อนๆพวกเขาก็สามารถที่จะไล่ทีมชาติไทยจนเกือบจะทำทีมชาติไทยเราเป๋เหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่นักกีฬาของเรานะครับจิตใจค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็สามารถกลับมาได้เอาชนะไป 25-23 นะครับซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้นะครับมีนักกีฬาหลายคนที่เล่นได้โดดเด่นพอสมควรเลยนะครับคนแรกที่ต้องพูดถึงนะครับในมุมของโอ๊กนั่นก็คือน้องแคปหมูครับเพื่อนๆโอ้โห188เซนติเมตรนะขึ้นตีแต่ละทีนี่โอ้โหหนักหน่วงและรุนแรงจริงๆครับทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยถ้าน้องแคปหมูได้ขึ้นเต็มมือนะรับยากมากๆครับเพื่อนๆจังหวะที่ขึ้นจังหวะที่ตีนะครับตีคมและตีแรงมากๆเช่นเดียวกันทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะหยุดน้องแคปหมูได้ยากพอสมควรเลยครับถือว่าเป็นหัวเสาตัวหลักของทีมชาติไทยที่ทำได้ดีด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่การตีหัวเสาดีอย่างเดียวนะการเล่นเกมรับน้องแคปหมูก็เล่นดีด้วยนะครับเพื่อนๆจังหวะการรับบอลแรกเนี่ยถือว่านิ่งมากๆครับเพราะฉะนั้นอกมองว่าน้องแคปหมูเนี่ยอนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมีโอกาสติดอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆโอ้โหขนาดตอนนี้อกมองว่าไปในทิศทางที่ดียังเก่งขนาดนี้เลยนะ ในอนาคตครับน้องแคบหมูมีโอกาสมากๆที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับโอ๊คเชื่อว่าทางสมาคมเนี่ยมีแผนระยะยาวอยู่แล้วครับในการวางน้องแคบหมูว่าเป็น step อย่างไรในการขึ้นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับมีอนาคตอย่างแน่นอนครับอีกคนนึงครับที่ต้องพูดไม่พูดไม่ได้นะครับนั่นก็คือน้องเปียโนนะครับน้องณัฐริกานะครับการเล่น middle block นี่วันนี้มาครบเครื่องจริงๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมบล็อกไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอลสั้นการเล่นไหลหลังถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยครับสำหรับน้องเปียโนนะเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าสิ่งที่โอ๊คกังวลมาตลอดนะครับนั่นก็คือตำแหน่ง middle block ของทีมชาติไทยเนี่ยก่อนหน้านี้โอ๊คกังวลว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย จะหาคนที่ขึ้นมาแทนแนนกับเตยได้ไม่ทันท่วงทีนะเพราะว่าแนนกับเตยเองก็เข้าเลข3แล้วนะครับผลงานก็ยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยจะมีใครขึ้นมาทดแทนไหมนะครับแต่พอเห็นน้องๆเล่นกันแบบนี้แอดก็เบาใจในเรื่อง middle block ไปเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าในตัวของน้องณัฐริกาเองเนี่ยน้องเปียโนเองเนี่ย รูปร่างดีนะครับกล้ามเนื้อดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีความคล่องตัวครับโอ๊คเชื่อว่าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆจะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นกันง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าก็ยังมีน้องไก่นะครับยังมีวารุณีอีกหลายๆคนนะครับที่เป็นแคนดิเดต middle block คนต่อไปรุ่นต่อไปที่จะขึ้นมาช่วยแนนกับเตยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการแข่งขันในตำแหน่ง middle block เนี่ยโอ๊คเชื่อว่าจะสนุกอย่างแน่นอนนะสำหรับทีมชาติไทยของเราซึ่งตรงเนี้ยนะครับยิ่งมี middle block เก่งๆเยอะเท่าไหร่เนี่ยการแข่งขันในทีมชาติยิ่งสนุกขึ้นเท่านั้นครับและทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็จะได้มีนักกีฬา middle block เก่งมากขึ้นเท่านั้นครับยิ่งการแข่งขันในการเบียดแย่งตำแหน่งเดือดเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าแหมเกมนี้เป็นอะไรที่แอด happy มากๆครับเพราะว่าเห็นน้องณัฐริกาเล่นน้องเปียโนเล่นเนี่ยโอ้โหแอดรู้สึกว่าคนนี้แหละนะครับเงาของทางด้านทัดดาวเงาของหัตถยาเนี่ยแหมมาลงที่น้องจริงนะผลงานดีจริงครับผลงานดีจริงแต่ว่าก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าน้องๆอาจจะยังเด็กอยู่นะครับอาจจะมีจังหวะที่เสียบ้างอาจจังหวะที่ทำได้ดีบ้างก็ว่ากันไปในตามช่วงอายุนะครับเพื่อนๆส่วนโดยรวมแล้วครับก็ต้องบอกว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะที่แอดไม่ได้เอ่ยชื่อไปนะครับจริงๆหลายคนทำได้ดีมากๆนะครับอย่างเช่นน้องอาทิตยาก็ทำได้ดีนะน้องสสิการก็ทำได้ดีนะครับและอีกหลายๆคนนะมือเซตอย่างกรกนกก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับถือว่าชุดนี้ก็เป็นชุดที่ดูกลมกล่อมพอสมควรแล้วก็เป็นชุดที่แอดมองว่าก็รู้สึกว่ามีความแตกต่างจากชุดอื่นๆนะคือชุดนี้เราบล็อกได้เยอะ นะครับด้วยการที่เรามีส่วนสูงที่ดีด้วยการที่เรามีรูปร่างที่ดีกว่าคู่ต่อสู้ครับเกมนี้เราบล็อกได้เยอะพอสมควรนะครับแต่เราก็ยังไม่ทิ้งบอลสูตรที่เป็นเสน่ห์ของทีมชาติไทยนะครับถือว่าชุดนี้มีความกลมกล่อมมีความลงตัวอยู่พอสมควรนะครับในอนาคตก็พัฒนากันต่อไปครับโอเคแหละมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% อยู่แล้วเพื่อนๆเพราะว่าด้วยช่วงอายุของน้องๆเนาะก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องเพิ่มต้องเติมในเรื่องของศักยภาพทักษะแล้วก็ในเรื่องของสมาธิก็ว่ากันต่อๆไปครับแต่โดยรวมณวันนี้นะในมุมมองของโอ๊กนะโอ๊กถือว่าสอบผ่านแบบส สบายๆเลยครับเพื่อนๆและแน่นอนครับโปรแกรมถัดไปของทีมชาติไทยนะครับในวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียครับแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ challenge ทีมชาติไทยชุดนี้พอสมควรเลยครับเพราะว่าเรื่องส่วนสูงเนี่ยเราจะไม่ได้เปรียบแล้วนะคือวันนี้เจออินโดนีเซียเนี่ยเราได้เปรียบแต่ถ้าเจอออสเตรเลียเนี่ยส่วนสูงเราไม่ได้เปรียบนะครับเพราะออสเตรเลียเขาก็ตัวสูงเพราะฉะนั้นครับเป็นสิ่งที่วัดกันเลยว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถเอาชนะออสเตรเลียได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆก็พรุ่งนี้นะครับ 4:30 นะ 16:30 น.นะครับก็คิดง่ายๆเพื่อนๆทีมชาติไทยเราแข่งวันที่8วันที่9วันที่10วันที่11วันที่12นะในรอบแรกซึ่งเราจะลงแข่ง 4:30 ทุกวันนะครับส่วนวันที่13เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าทีมชาติไทยเราเข้าจบอันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องของตารางการแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆพูดไปก็มีแต่ความอิ่มอกอิ่มใจนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีข่าวสารในการวงการวอลเลย์บอลวงการฟุตบอลอย่างไรเดี๋ยวแอดจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆอย่างทันท่วงทีแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง 80% จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect คุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง 1,000 บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ 1,000 บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง www.thaiwiwat.co.th หรือโทร 02 200 7000 ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต